สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้า คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วัน เสาร์ที่ 4 มกราคมนะคะ จัดส่งให้เป็นวันจันทร์นะคะ รอบวันจันทร์ที่ 6 มกราคม ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ EMS ให้เลย แพ็คให้อย่างดี VIP ทุกต้นนะคะ คลิปที่เห็นอยู่นี้ก็ส่วนมากจะเป็นไซส์กระถาง 5-6 นิ้วนะคะ ต้นใหญ่ๆล้นฟอร์มกันไปเลยนะคะ แล้วก็สนใจต้นไหนโทรหาแม่ค้าได้นะ 0805194988 จ้ะ นะคะ พิเศษเนาะวันนี้นะคะ ยังเหมือนเดิมจ้ะ ซื้อ 2 ส่งฟรีนะลูกค้า ไม่ต้องซื้อถึง 5 ต้น ไม่ต้องซื้อถึง 3 ต้น เอาแค่ 2 ต้นมา แม่ค้าส่งฟรีให้ทั้งโอนและปลายทางนะคะ ถ้าต้นเดียวซื้อได้ไหม ซื้อได้จ้ะ ขอค่าส่งอยู่ที่ 60 บาทนะสำหรับต้นเดียวนะคะ แต่ถ้า 2 ต้นแม่ค้าส่งฟรีให้เลย สะดวกแบบไหนโอนหรือปลายทางโทรหาแม่ค้าได้ 0805194988 เบอร์นี้โทรได้นะคะ แล้วก็แอดไลน์ได้ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ไว้ด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ฝากติดตามเพจของแม่ค้าด้วยนะที่ Facebook นะคะ กดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะคะ จะเป็นลิงก์หน้าเพจนะคะ หน้าเพจ Facebook ก็จะเป็นชื่อสวนนิสาพรบอนสีเลยนะคะ กด search ไปได้นะ พิมพ์ติดกันได้เลยภาษาไทย สวนนิสาพรบอนสีนะคะ แล้วฝากไปกดติดตามนะคะ กดถูกใจกันไว้ด้วยนะคะ หรือจะกดลิงก์ใต้ล่างนี้ก็ได้ก็เป็นลิงก์ไปที่หน้าเฟซพอดี เป็นหน้าเพจนะคะ ฝากติดตามไว้2ช่องทางนะคะ เพราะเดี๋ยวเผื่อแม่ค้าจะมีไปอัปเดตที่ Facebook นะคะ ก็จะได้ง่ายกว่า เผื่อมีการร่วมสนุกแจกของรางวัลนะคะ ตอนนี้ก็คนติดตามก็ไปกันทุกวันนะ 5 คน 10 คนแม่ค้าก็ชื่นใจแหละนะคะ ตอนนี้ได้สักประมาณเกือบ 30 คนแล้วลูกค้านะคะ ติดตามกันไว้เยอะๆนะจ๊ะ เผื่อไว้ไปไลฟ์สดกันที่นั่นด้วยนะคะ ไปเดี๋ยวไปดูกันคลิปนี้มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่ต้นนี้นะคะ ชื่อว่าเศรษฐีเงินล้านหรือว่าปราสาททองด่างนั่นเองนะคะ เนี่ยฟอร์มใหญ่ๆเลยกระถาง6ล้นๆไปอัพขึ้น9ขึ้น10ได้ ติดด่างมาแล้วทุกต้นนะคะ มีอยู่3กระถางจ้ะ เอาไปต้นละ180 บาทนะ เศรษฐีเงินล้านนี่เทียบกับมือไหมคะก็ได้ ใบใหญ่กับเท่ามือนะคะ มีอยู่3ต้นจ้ะ180 บาทค่ะ เหนือดวงนะคะ เหนือดวงป้ายสวยๆเลย อยู่ในกระถาง6นิ้วจ้ะ มี2ต้นนะคะ 2ต้น ป้ายสวยทั้ง2ต้น เหนือดวงให้อยู่ที่450นะคะ 450 บาท มี2ต้นค่ะ เทวาอภิรักษ์นะคะ เทวาอภิรักษ์สวยมาก หน้าดุหน้าเข้มนะคะ แบบนี้เลย มีอยู่3กระถางนะคะ เทวาอภิรักษ์นะคะ มีว่างแค่3ต้น เท่านั้น ไซส์ใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลย เทวาอภิรักษ์ให้อยู่ที่750 บาทนะคะ เป็นไม้ใหม่ เก็บได้เก็บเลยหน้านี้สวยมากๆนะคะ มีอยู่3ต้นจ้ะ ใบกลมต้นนี้นะคะ ชื่อว่าหมอสีน้อย ต้นใหญ่นะ ต้นใหญ่ต้นโตอยู่นะจ๊ะหมอสีน้อยเอาไป130 บาทมี2ต้นจ้ะ อสงไขยนะคะ ฟอร์มใหญ่ๆนะคะ แบบนี้เลยป้ายมาและกำลังกัดสีให้ที่130 บาทเช่นเดียวกันนะคะอสงไขยค่ะ ต้นนี้มหาสิทธิโชคนะคะ มีต้นเดียวนะคะ ขออยู่ที่150 บาท มหาสิทธิโชคนะคะ ติดด่างฮับฮาบนะคะ ส้มๆอมทองๆแบบนี้เลยจ้ะ ดารานพรัตน์นะคะ130 บาทนะ มี3ต้นนะคะ ด่างสวยๆ ดารานพรัตน์ค่ะ อันนี้เป็นอับสรสวรรค์นะจ๊ะ ฟอร์มประมาณนี้มี2ต้นในกระถางนะคะ แม่ค้าใส่รวมไว้2ต้นเนาะนะคะ ไปอัพขึ้นไซส์8ไซส์9ได้ลูกค้ามันจะดูเป็นพุ่มเป็นกอนะคะ อับสรสวรรค์ขออยู่ที่150 บาทนะคะ มีอยู่2กระถาง มีอยู่2กระถางพี่เป็นกอแบบนี้เลยนะคะ150 บาทจ้ะ ถูกใจต้นไหนโทรหาแม่ค้าได้นะ 0805194988 ซื้อ2ส่งฟรีทั้งโอนและปลายทาง จัดส่งให้รอบวันจันทร์นี้ค่ะ ต้นนี้นะคะ นางมณีวาสนานะคะ ติดด่างสวยๆ ฟอร์มสวย กระถาง6นิ้วจ้ะ มณีวาสนานะคะ ใส่ฟอร์มนี้ขออยู่ที่140 บาทนะ มณีวาสนานะคะ140 บาทจ้ะ เทพสายรุ้งนะคะ เทพสายรุ้งมีอยู่2กระถางจ้า ด่างสวยๆทั้ง2กระถาง เดี๋ยวอันนี้เขาบัง <laughs> เดี๋ยวหยิบอีกต้นให้ดู มี2กระถางนะคะ เทพสายรุ้งอันนี้อีกต้นหนึ่ง นะคะ ด่างสวย ด่างสวย เทพสายรุ้งเอาไปต้นละ140 บาทเนาะ ขอ140 บาทนะคะ เทพสายรุ้ง แล้วก็ข้างๆกันตรงนี้มี2ต้นนะ ไม้เหลืองชื่อว่าเหลืองศึกษาศาสตร์เนาะ ฟอร์มใหญ่นะคะ ไปอัพขึ้นไซส์8ไซส์9ได้มี2กระถางเช่นเดียวกัน ก็ให้ไปที่140 บาทเช่นเดียวกันนะคะ เหลืองศึกษาศาสตร์จ้ะ เจ้าสาวจ้า ป้ายสวยๆ ฟอร์มใหญ่ๆเลย150 บาทนะ เจ้าสาวมีอยู่ประมาณ6ต้นนะคะ ฟอร์มใหญ่แบบนี้เลย ไปอัพขึ้น8ขึ้น9ได้เลยนะคะ ตอนนี้อยู่ในกระถาง6นิ้ว แม่ค้าจัดส่งให้ทั้งกระถางแบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้ล้างรากหรือห่อตุ้ม ไม่ต้องไปเสียเวลาหากระถางหรือหาใบกัมปูนะคะ รับไปแล้วก็พักฟื้นเขาแล้วก็อยู่อย่างนี้ก่อนได้นะคะ เวลาผ่านไปสักอาทิตย์2อาทิตย์แล้วก็ค่อยทำการอัพไซส์กระถางเขาสักหน่อยนะคะ เพราะเวลาแพ็คไปมันจะเป็นการลักษณะเอากดหน้าดินให้มันแน่นเนาะ เดี๋ยวกลัวดินมันจะแน่นไปนะคะ เดี๋ยวรากมันจะเดินไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นรับไปแล้วเอาพักฟื้นไว้สัก อาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์ก็ได้นะคะ แล้วค่อยทำการ ขยายไซส์กระถางหน่อยนะคะ ก็สังเกตเอาที่ดินนะคะ นี่จ้ะ เจ้าสาวป้ายสวยมากๆนะคะ150 บาทเท่านั้นจ้ะ ซื้อ2ส่งฟรีนะคะ ทั้งโอนและปลายทางจ้า ชายชลนะคะ มีอยู่ประมาณ4กระถางนะ อยู่ในกระถาง6นิ้ว ชายชลเอาไป130 บาทจ้ะ แก้วบันดาลทรัพย์นะคะต้นนี้แก้วบันดาลทรัพย์ก็ให้ไปที่130 บาทนะมีอยู่3กระถางนะคะ ใบกลมๆนะคะน่ารักมากมีชื่อว่าเมืองเชียงใหม่ เมืองเชียงใหม่นะคะไป130 บาทเช่นเดียวกันอยู่ในไซส์กระถาง 5.5 นิ้วค่ะ ต้นนี้มีชื่อว่าเมืองลิกอนะคะด่างสวยๆนะจ๊ะเอาไป180 บาทมี3ต้นนะคะเมืองลิกอจ้า ของขวัญนะคะของขวัญไม้ทรงคอมแพคสวยๆแบบนี้เลยใบหนาก้านแข็งแรงอยู่ในกระถาง 5.5 นิ้วมีอยู่3กระถางนะคะของขวัญให้อยู่ที่ต้นละ150 บาทนะหายากอยู่นะของขวัญนะคะทรงคอมแพคใบดกแบบนี้เลย150 บาทมี3กระถางจ้า ต้นนี้คุ้มทรัพย์นะคะคุ้มทรัพย์ หน้าสวยๆเปิดๆแบบนี้เลยนะคะคุ้มทรัพย์มีอยู่สัก4กระถางนะ4กระถางนะคะคุ้มทรัพย์นะเอาไปต้นละ150 บาทจ้ะหายากอยู่นะเดี๋ยวนี้หาหน้านี้ไม่ค่อยมีนะคะ150 บาทจ้ะ นารินทิพย์นะคะหน้าติดด่างๆแบบนี้เลยนะจ๊ะนารินทิพย์นารินทิพย์ให้ไปอยู่ที่200 บาทนะคะมีอยู่ประมาณ4กระถางนะคะ200 บาทป้ายสวยสีสวยนะคะ นารินทิพย์จ้า อันนี้เป็นพรหมพิมานนะคะพรหมพิมานนะป้ายมาแล้วสวยๆแบบนี้เลยพรหมพิมานเอาไปที่130 บาทนะคะมี3กระถางจ้า อันนี้เมืองนครชุมนะคะหน้าพื้นอมแดงๆแบบนี้มีความป้ายเขียวมาแล้วนะคะเมืองนครชุมขออยู่ที่150 บาทนะคะซื้อ2ส่งฟรีนะลูกค้าไม่ต้องเลือกถึง5ไม่ต้องเลือกถึง3เลือกให้ได้แค่2ต้นเท่านั้นก็ส่งฟรีนะคะ2ต้นขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีเลยแต่ถ้าอยากได้ต้นเดียวเราส่งไหมส่งนะคะแต่ต้นเดียวขอค่าจัดส่งอยู่ที่60 บาทนะคะเพราะว่าทุกอย่างมันมีต้นทุนลูกค้ามันทั้งค่าส่งทั้งค่าอุปกรณ์การแพ็คนะถ้ารับไม่ถึง2ต้นส่งฟรีให้ไม่ได้จริงๆมันทัวให้ไม่ได้ค่ะลูกค้านะจ๊ะเพราะฉะนั้นช่วยๆกันนะคะขอสัก2ต้นขึ้นไปส่งให้ฟรีทั้งโอนและปลายทางเลยนะคะเรทเดียวกันมาตรฐานเดียวกันสะดวกแบบไหนก็แจ้งแม่ค้ามาได้เลย 0805194988 เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะใครมีไลน์อยู่แล้วพิมพ์สั่งทางไลน์ได้เลยนะคะใครไม่มีไลน์ไม่มี Facebook ไม่มีเพจแม่ค้าก็โทรเข้ามาที่เบอร์นี้แหละเดี๋ยวแม่ค้าทำการจดชื่อที่อยู่ของลูกค้าเนาะสรุปยอดแล้วก็แจ้งรอบส่งให้นะคะว่าส่งรอบไหนของถึงประมาณวันไหนแม่ค้าประมาณคร่าวๆให้นะคะแต่ระบุวันเป๊ะให้ไม่ได้ว่าจะถึงวันนี้ตอนกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยจะขนาดนั้นไม่ได้แต่คร่าวๆวันให้ก็โดยประมาณก็คือ 1 2 ถึง 3 วันไม่เกินนี้นะจ๊ะ เมืองนครชุมจ้า150 บาทค่ะ เหลืองชัยจอมพลนะคะมีอยู่3กระถางนะเหลืองชัยจอมพล150 บาทยิ่งโตยิ่งสวยจ้ะเชียร์ให้เก็บนะคะเชียร์ให้เก็บน่าจะอมแดงๆพื้นเหลืองแกมแดงกระดูกขาวแบบนี้เลยเหลืองชัยจอมพล150 บาทจ้า อันนี้มีต้นเดียวนะคะ อันนี้เป็นต้นมีต้นเดียวชื่อ เป็นตับสะพานเนาะชื่อว่านาทีหัตไทยนาทีหัตไทยนะคะ หายากอยู่เหมือนกันนะคะรับไปแล้วลูกค้าเอาไม้ค้ำล้อมช่วยประคองใบเขาหน่อยนะคะนาทีหัตไทยหน้าสวยกัดลายมาแล้วแบบนี้จ้ะให้อยู่ที่ต้นละ200บาทนะคะนาทีหัตไทยหายากจ้ะตับสะพานนะคะ มีต้นเดียวค่ะ ต้นนี้พญามนนะคะพญามนนี่น่าสวยพญามนแท้ original เลยนะคะ น่าจะอมม่วงอมชมพูแบบนี้ กระดูกดำเม็ดละเอียดละเอียดสวยๆแบบนี้เลยนะคะพญามนนะคะให้อยู่ที่ต้นละ130บาทจ้ามีอยู่3กระถางนะอยู่ในไซส์กระถาง 5.5 นิ้ว งานของแม่ค้าจัดส่งทั้งกระถางนะคะสวนนิสาพรบอนสีจัดส่งให้ทั้งกระถางแบบนี้เลย ไม่ต้องไปล้างราก ไม่ต้องไปห่อตุ้ม ไม่ต้องเสียเวลาหาใบกำปูหรือกระถางเอาไว้ใส่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปขึ้นใส่กระถางไม่ทันมันก็เหี่ยวใช่ไหมนะคะไปทั้งกระถางแบบนี้เลยนะคะ แพ็คไม้ให้อย่างดีจ้ะ130 บาทนะคะ พระยามนจ้ะ ต้นนี้เผื่อใครชื่นชอบนะคะควีนโพดำ ควีนโพดำนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 ฟอร์มประมาณนี้นะคะ ฟอร์มประมาณนี้เป็นไม้ดำมันจะออกเงาเงาเห็นไหมคะ พื้นเขาจะเงาเงาเลื่อมๆเลย พื้นดำกระดูกดำยิ่งโตขึ้นยิ่งดำสะดือแดงควีนโพดำไม้ตัวนี้ยังไม่ค่อยมีในท้องตลาดค่ะ ถ้าใครรับนะคะแม่ค้าขออยู่ที่180 บาทนะคะ180 บาทควีนโพดำจ้า เศรษฐีปีชวดนะคะ หน้าสวยๆเลยมีอยู่2กระถาง มีอยู่2กระถางหน้าสวยมากนะคะ เศรษฐีปีชวดด่างสวยมากๆนะขออยู่ที่ต้นละ250 บาทนะ250 บาทค่ะ เศรษฐีปีชวดนะคะ มี2ต้นจ้า มาตรงนี้ใหญ่ๆเบิ่มๆเลยนะคะ มีชื่อว่าเศรษฐีเมืองชนนะคะ มีอยู่2กระถาง เป็นไม้เหลืองนะคะ ใครเก็บไม้เหลืองอยู่เก็บได้เก็บเลย เอาไปต้นละ150 บาทนะคะ เศรษฐีเมืองชนจ้า ต้นนี้ชื่อว่ามนบางแสนนะคะ ต้นใหญ่เลยนะคะ ไปอัพขึ้น9ขึ้น10ได้ ป้ายมาแล้วแบบนี้น่าสวยมากนะคะ มนบางแสนเอาไปต้นละ200 บาทจ้า ขุมทองนะคะ ขุมทองหน้าแดงๆสวยๆแบบนี้เลย ขุมทองขออยู่ที่150 บาทนะคะ มีสักประมาณ 4-5 ต้นจ้า ต้นนี้พุทธคุณนะคะ พุทธคุณให้อยู่ที่550นะคะ เป็นไม้ใหม่ เปิดหน้าสวยมาแล้วนะจ๊ะ สวยๆแบบนี้เลย ติดด่างแล้วทุกใบนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง6นิ้วจ้ะ พุทธคุณนะคะ 550 บาทค่ะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์นะคะ อันนี้ต้นใหญ่นะ กระถาง6นิ้วนะคะ ฟอร์มพุ่งแบบนี้เลย ขออยู่ที่350 บาทค่ะ ต้นนี้บับเบิลบีนะคะ บับเบิลบีฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ บับเบิลบีก็ขอ350เหมือนกันจ้ะ350 บาทนะคะ ฟอร์มใหญ่นะ หน้าสวยหน้าชัดด้วยนะจ๊ะ ต้นนี้ไผ่สีสุกนะคะไผ่สีสุกขออยู่ที่450จ้ะหน้าแดงแบบแดงแดงแดงเข้มๆแบบนี้เลยนะจ๊ะไผ่สีสุกนะ450 บาทอยู่ในกระถาง6 นิ้วจ้า มาทางด้านนี้นะคะชื่อว่าเทพพสุธานะคะต้นใหญ่มากกระถาง6 นิ้วใหญ่แบบใหญ่ล้นนะคะไป10ยังล้น10นะคะไป10ยังล้น10ได้เลยดูนะอันนี้กระถาง6 นิ้วนะคะมีอยู่3ต้นนะเทพพสุธานะคะให้ไปที่ต้นละ ขอ280 บาทนะลูกค้าใหญ่มากนะ280 บาทค่ะเทพพสุธาจ้ะ แสงทองคำนะคะสวยๆเลยนะคะมี1ต้นนะแสงทองคำเอาไปต้นละ180 บาทละกันนะต้นนี้ให้มีต้นเดียวนะคะ180 บาทจ้ะ ดาราประกายแสงนะคะสวยมากนะดาราประกายแสงต้นนี้นะคะใครรับเอาไป230 บาทจ้ะหน้าสวยหน้าชัดหน้าคมแบบนี้เลยล้นกระถาง6มากๆไปขึ้น9ขึ้น10ก็ยังล้นดูฟอร์มมันใหญ่มันล้นแหละไปตั้งแม่พันธุ์ได้เลยนะคะมีต้นเดียวจ้ะ พลอยพัตตานะคะพลอยพัตตา180 บาทหน้าสวยดูดีมีสกุลนะคะยิ่งโตขึ้นพื้นเขาจะสีอ่อนลงและงานกระดูกเขาจะนูนเข้มขึ้นนะคะไม้ตัวนี้ด้วยทรงใบเองเขาก็สวยนะคะยิ่งโตสะโพกกว้างใบสวยมากนะคะพลอยพัตตา180 บาทจ้า ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีไม้ประมาณนี้นะคะถูกใจต้นไหนโทรหากันได้เลย 0805194988 จ้ะซื้อ2ส่งฟรีนะคะซื้อ2เท่านั้นส่งฟรีให้เลยนะคะเลือกมาให้ได้สัก2ต้นนะลูกค้าถ้าต้นเดียวขออนุญาตคิดค่าส่ง60 บาทนะคะนะจ๊ะถ้าถูกใจได้2ต้นไหมคะส่งให้ฟรีทั้งโอนและปลายทางเลยนะคะแล้วก็ เหมือนเดิมค่ะโทรหาแม่ค้านะ 0805194988 อย่าลืมฝากกดติดตามช่องของ YouTube นะคะมุมนี้ช่อง YouTube แล้วก็ฝากไปกดติดตามเพจด้วยนะที่ Facebook นะคะเพจชื่อสวนนิสาพรบอนสีนะคะไปกดติดตามกันไว้นะคะกด เผื่อเวลา ลูกค้าติดตามกันเยอะๆแล้วอ่ะมีคนติดตามเยอะๆเดี๋ยวแม่ค้าจะไปไลฟ์สดที่นั่นด้วยแล้วก็มีแจกของรางวัลร่วมสนุกกันที่นั่นด้วยนะคะไปกดติดตามไว้ลูกค้าใครที่เล่น Facebook อยู่แล้วยังไงก็ฝากด้วยนะคะไปทางช่องทางนู้นเนาะนะคะ ค่ะเรียบร้อยสำหรับวันนี้ก็มีไม้ประมาณนี้นะคะเช่นเคยจ้ะมีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ